ก็มาดิวะรอเธออยู่ตรงนี้มาจริงหรือว่าไม่ยอมถ้าเธอคิดจะมาลอง เดี๋ยวเธอได้เจอดี ก็มาดิครับรอเธอจะพอดี ก็มาสิคะรอเธออยู่ตรงนี้เข้ามาได้ฉันจะกอดจะรักเธอไปตลอด ตลอดชีวิตก็มาได้
ตามกฎนะครับ ทีมแพ้โดนถีบลงทะเลนะฮะ คิดว่าใครจะใบ้ได้ดีกว่ากัน
กูทายแล้วกัน
มึงทายใช่ไหมโอเคได้ เดี๋ยวผมจะใบ้ให้ครับ ตัวใหญ่ ๆ เป็นสัตว์ ตัวใหญ่ ๆ เป็นสัตว์ สีชมพู
หมู ตัวใหญ่ๆ
หมูหมู หมู หมูที่มีเขี้ยว
หมูป่า
ใช่ มันคืออะไรวะนะ ที่ใส่ตรงตรงเท้าอ่ะใส่ตรงเท้าอ่ะ เป็นล้อเป็นล้อ เป็นล้อ
สกสกูตเตอร์
ไม่ใช่ที่ใส่ลง
สเก็ต
คล้ายๆคล้ายๆพูดมาพูดมามีอะไรที่ที่ใส่ตรงเท้าแล้วมัน
ใส่ที่เท้า
มันเป็นล้อ มันเป็นล้อล้อใต้เท้า
มีล้อสเก็ต
ไม่ใช่
โรลเลอร์เบลด
เออ ขมขมกิน กินขมขม ขมขม ผัก ผัก เป็นผักที่กูไม่กิน กูไม่กินผัก กูไม่กินผัก เป็นผักขมขม
แกงส้มเหรอวะ
ผัก ผัก
ต้องขยันตอบ
ผัก
ผัก
เออ ผักที่ขมขม
หัวหอม
ขมขม
กรอบกรอบ
ขมขม
หัวผัก
ขมขม
ต้นหอม
ขม ขม
หำ
ขมแบบกัดแล้ว
ที่อะไรวะ
อืมกัดแล้วแบบขมมากขมมาก
บอระเพ็ด
เกือบละเกือบละ
มะละ
เวลาบ้านมึงไฟไหม้มึงเรียกใคร เวลาบ้านบ้านไฟไหม้อ่ะ บ้านไฟไหม้ ไฟไหม้
ไฟไหม้
เออ มึงเรียกใคร
รถดับเพลิง
ใครเป็นคน ใครเป็นคนฉีด ใครเป็นคนฉีด
คนฉีดน้ำ
ใคร
คนฉีดน้ำทำเหี้ยอะไรวะเรียกว่าอะไรวะ
อะไรดับเพลิง กูว่าแล้ว
แพ้นะโดน
อ้าว
ได้กี่คำ
เออ ลืมข้ามเลย ไม่ได้ข้ามเลย ได้เท่าไหร่อ่ะ
สามคะแนน
สามไม่เหรอ
โอ้ยเก่งอยู่นะพี่มันยากอยู่นะ
แต่ว่าคำยากคำยาก
มันยาก
ยากยาก หลายพยางค์
ขอให้หมดเอยากกว่านี้
จะต่อยกันเหรอ
ชนะอยู่แล้ว โอเค
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ข้ามเลยครับ โอ้ยปันไม่สักหน่อยเหรอ เฮ้ยง่ายว่ะเนี่ย
จักรยาน
เฮ้ยนี่ง่ายว่ะ
ตำรวจ
เย้
ทหาร
เอ้ยเหี้ย โอ้โห เอ่อ น้ำพริกปลาทูน้ำพริกปลาทู
น้ำจิ้ม หมูปิ้ง
ผักผักผัก
มะพร้าว
ยาวยาว
ไอ้เสียงหายอีกแล้วครับ
ยาวยาวยื่นยาวยาว น้ำพริกปลาทู
เออเออมีคำว่าดีนะมีคำว่าดีนะเอาไหม
น้ำพริกปลาทู
เปล่า เขาพยาว
อ้าว เอาเหรอ
ไม่อะ
เออ จดหมายจดหมาย จดหมาย
พิซซ่า
จดหมายเขียนเขียนจดหมาย
จด จดหมายส่งจดหมาย
ให้ใครพี่ยุ่นให้ใครให้ใครจดหมายจดหมายให้ใคร
ไปรษณีย์ เสือสิงโต สิงโตทะเล
เย้ เออซอสซอส ซอส ซอสเป็นไฟจิ้ม
มะเขือเทศ
เก่งมากพี่เก่งมาก
รถเพลงหายอีกแล้ว
เออ พี่ยุ่นโรยหน้าโรยหน้าโรยหน้าสำนวนสำนวนโรยหน้า โรยหน้า สำนวนสุภาษิต
ชีส
ผักผัก
ผงผงอาริกาโน่
สำนวนพี่ยุ่นโรยหน้าโรยหน้า
อาริกาโน่
ไม่ใช่ ไม่ใช่เขียวเขียวสีเขียว
ผักชี
เย้ เอ่อ
ห้า
เอ่อ
สี่สามสองหนึ่ง
ยาก
เดินลงได้เลยไหม
เย้ เก่งมาก
เดินเดินลงน้ำได้เลยไหมครับ เอา ลูกใครเนี่ยมาเก็บไว้ดิ ปั้นดินเล่นละ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเขามีอันนี้นะ เขามีจังหวะเสียงหายอะไรเงี้ยเวลาพูดไปก็อาจจะได้ยินคำพูดนั้นเนี่ย
ขี้โกง ไม่ที่ผมซื่อสัตย์
ที่โกงไง
ที่ผมพี่ยุ่นเขาซื่อสัตย์ถ้าเสียงหายเขาก็หายเราก็ไม่เล่นเลยใช่ไหมพี่
ได้
ยุติธรรมครับขาวสะอาด
ไปเล่นบนหน้าโบนเว้ย
คิดไม่ได้แล้ว
อันนี้อันนี้คือแพ้โดนอะไรฮะ
แพ้อดเล่นมันหน้าโบน
เย้
เล่นอดเล่นเหรอฮะ
แพ้อดเล่นแล้วกัน
อ้าวให้ว่ายน้ำไปถึงทุ่นแล้วว่ายกลับคนที่ชนะ
แพ้ก็คือให้เลือก
ไปได้นะแต่ไม่น่ากลับได้
คนที่แพ้ค่ะให้คู่ของตัวเองขี่หลังแล้วก็ เดินลงไปในทะเลให้ถึงสิบเก้า
โอ้ยชิลเลย
สิบเก้า
จ้า
มึงขี่หลังกูไหม
ได้
หายไปเลย
แล้วกูจะล้มตั้งแต่ก้าวแรก ยังไงเดี๋ยวสุดท้าย
ไปไป
ไม่ยังไงสุดท้ายทุกคนก็ต้องเปียกอยู่ดี
แต่ว่าพอดีเมื่อกี้แบบว่ามัน error บ่อยก็เลยต้องทำสองคู่
ต้องทำสองอ๋อใช่
น่าเสียดายจริงๆ
ไม่หยุดอ่ะกูเล่นเพื่ออะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
เป็นไงล่ะ
กูจัดโกงเมื่อกี้
เป็นไงล่ะพังเป็นไง
ไปงั้นลงก่อนแพ้ก่อนลงก่อน
อ่าอ่าให้ลง
อ่าอ่าโอเคขออนุญาตเก็บมือถือแป๊บนึงนะฮะ
แชทแชทคุยกับเธอตั้งนานก็ รู้ในใจฉันเริ่มคิดต่างก็เธอเดินมาน่ารักทุกอย่างแบบนี้จะไม่ให้หลงได้ไง อยากรู้เธอคิดเหมือนกันไหม อยากถามว่ามีใครแล้วหรือเปล่า อย่างน้อยก็ขอได้ดูแลเธออยู่ไกลๆไม่ขออะไรนอกจากนี้ เป็นคนคุยได้ไหมถ้าเธอยังไม่อยากคบแค่อยากมองสบตาเวลาที่เธอได้ยิ้มมา อยู่เป็นวาสนาให้ฉันรักเธอตลอดไป ไม่รู้เมื่อไรจะรอวันนั้นรักกันเธอต้องการอะไรฉันจะหาไม่มีข้อแม้ใดๆจะรอแค่เธอผู้เดียวต้องการอะไรฉันจะให้เธอไม่มีข้อแม้ใดๆจะรอแค่เธอผู้เดียว
จบไปแล้วนะฮะกิจกรรมเมื่อกี้ก็คือการเล่นเกมใบ้คำแล้วกัน
ใช่
ใช่ฮะ
นะ
ก็สรุปว่า เราแพ้แต่ชนะใจคนดู
ใช่
ไม่จริงไม่จริง
ใช่ ทำไมถึงไม่จริง
ผมกับพี่ยุ่นทั้งชนะในเกมแล้วก็ชนะใจทุกคนครับ
อ่า
ชนะแต่ก็ยังทำบทลงโทษ
<laughs> งงมาก
ไม่หรอกหรือว่าเป็นการร่วมกิจกรรมด้วยกันดีกว่า
ใช่
ใช่
สนุกสนานด้วยกันนะเพราะว่าเดี๋ยวพวกเราก็อาจจะมีเก็บตกกิจกรรมอื่นๆที่อาจจะไม่ใช่เกม
ก็ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราก็จะอาจจะไปเล่นกิจกรรมอื่นเล็กน้อยครับแล้วก็เดี๋ยวจะเดินเข้างานเซิร์ฟกันนะก็เจอกันใน
ใช่
part ถัดไปครับ
กัน ไปฮะ เคยเคยทำแบบนี้ปะ ตอนเด็กชอบเขียนทราย
เคย
นะ
แต่เขียนเละเทะนะ
เหมือนกัน <laughs> วันนี้ก็เลยจะมาย้อนวัยเด็กกัน เรามาเขียนทรายกันดีกว่า
เขียนทรายตรงเนี้ยนะ
ใช่ ซึ่งต่างต่างคนจะต้องต่างเขียน
อ่าฮะ
เข้าใจปะหันหลังให้กัน
อ่ะ
แล้วเขียน
โอเค
เราจะรู้ว่าแต่ละคนเขียนอะไร อ่า
เขียนอะไรวะ
อ้าว ไม่รู้จริงเหรอ
คืออะไรวะ
ไม่รู้จริงเหรอ
ไม่รู้อะ
ในเรื่องในเรื่องกูชื่ออะไร
จวินอ๋อ
เออ
จวินสอนนี่เหรอ
ใช่ ตอนนี้อ่ะ
โอ้
คาดหวังนะเนี่ย
คาดหวังเลยเหรอ
คาดหวัง
โอ้ยอย่าคาดหวังเลย
อยากเขียนใหม่ไหม
ไม่
ฮะ
ไม่อยากบอก
ไหนบอก ขอบคุณนะ เขาอาจจะไม่บอกผ่านสื่อก็ได้ งอนแล้วเดินหนีดีกว่า งอนแล้ว
ปาครับพี่ยุ่นไปไหนดีครับ
เดินเล่นณงานชายหาด
เฮ้ยพี่ยุ่นจัดผมให้หน่อย
อากาศดีเหมือนกันนะนี่
อยากเล่นบานาน่าโบ๊ทอ่ะ
จริง มาทั้งทีแล้วเนี่ยไม่ได้เล่นกี่ปีแล้วก็ไม่รู้
ไม่ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับพี่
บานาน่าโบ๊ทเหรอ
ใช่
โอ้โห เอาจำไม่ได้แล้วหลายปีแล้วอ่ะ มาทะเลล่าสุดเมื่อไหร่จำไม่ได้เลย
จริงเหรอ
ใช่
พี่ยุ่นจะพาผมไปเที่ยวไหน
นี่เดี๋ยวพาไปเดินทัวร์งานเลย ว่ามีอะไร น่าดูบ้างอันนี้คือบรรยากาศ ริมชายหาดนะครับถ้าจะบรรยากาศงานก็ต้องหันไปด้านโน้น คนเยอะ มาก บอกตรง
เก็บไม่หมดอ่ะ
อย่าให้ดูอย่าให้ดูรอบงาน
อ่า
เห็นแล้วยืน
โอ้ ถือว่าเป็นสถานที่ชิคชิคที่หนึ่งเลย ไปกันไปกันไปกัน โอ้โห ว้าว เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
คนเยอะ
วันนี้เราจะเราจะเล่นน้ำกันไหม
ดูก่อน
ฮะ
ว่าเมาเปล่า
โอ้โหไปกล้องมันขึ้นไปแบบนี้ล่ะ ขออภัยในความที่กล้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนื่องจากว่ามือใหม่ มือใหม่หัดถ่าย เป็นทริปแรกที่เรามาเที่ยวด้วยกัน ปกติก็อยู่แต่ในกองถ่าย
<laughs> ใช่ได้มาพักผ่อนหลังจากทำงานอย่างหนัก
เออ ใช่ใช่
เดี๋ยววันนี้พี่โอ๊ตจะ
ไป
ถอดโชว์ซิกแพคใช่ไหมพี่
โอ้เดี๋ยวจัดให้เราดูท้ายคลิปครับ
<laughs>
อยากรู้อยากถามว่ามีใครรู้หรือเปล่า
แมวแมวสองนิ้ว
อย่างน้อยก็ขอได้ดู
เอานิ้วเดียว
เธออยู่ไกลๆไม่ขออะไรนอกจากนี้ เป็นคนคุยได้ไหมถ้าเธอนั้นไม่อยากคบแค่อยากมองสบตาได้ยิ้มมา อยู่เป็นวาสนาฉันรักเธอตลอดไป
ปาติ
คุยได้ไหม ถ้าเธอยังไม่อยากคบแค่อยากมองสบตาเวลาที่เธอ เราควรมีอยู่รอบสามลูก อยู่เป็นวาสนาให้ฉันรักเธอตลอดไป ไม่รู้เมื่อไหร่ ต้องการอะไรฉันจะให้เธอไม่มีข้อแม้ใดๆจะรอแค่เธอผู้เดียว
กลับกันแล้ว
โอ้
เอออาจจะปวกเปียกกันหน่อยนะฮะเพราะว่าเมื่อคืนเราก็
ดึก
ดึกพอสมควรเนาะ
อ่า
ใช่
คนนอนไว
ครับผมไว้ตีสองแล้วนะตีสาม
อ่าก็ถือว่าวันนี้ก็จบกิจกรรมของเราเนาะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะครับอาจจะสงสัยว่า อีกคนหายไปไหนก็คือน้องปันปันนั่นเอง
ยังไม่ตื่นหรือเปล่า
ไม่ใช่
เอามันยังไม่ลงมาอีกเหรอ
เออปันลงมาเปล่าวะ
เรื่องพวก
รถจะออกแล้วด้วย
น้องไปไปบิน
ไม่ อ่าใช่น้องไปบิน
นะครับก็เลยรีบออกไปก่อนครับผมแต่ว่า
บินครับ ใช่เมื่อคือเมื่อเช้าเครื่องบินมารับหน้าบ้านเลย
ใช่
แล้วก็น้องก็ไปแล้ว
จริง
ลำเท่าไหร่วะ
จริง <laughs> ครั้งหน้าเราจะมีคอนเทนต์อะไรก็รอติดตามได้เลยนะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นคอนเทนต์ที่ แตกต่างกันไปไม่แน่อาจจะเป็นต่างประเทศด้วยซ้ำหรือว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
ไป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 
ไปนะไปนะไปนะ
อ่ะฝากเจ้าของทริปนะฮะอยากไปญี่ปุ่นครับ
อ่าอยากไปเหมือนกันนะ <laughs> ญี่ปุ่นไม่มีทรายให้ปั้นก้อนกลมๆเล่นนะ
ญี่ปุ่นเลยเหรอ่ะ กูว่าค่ายล้มละลายแน่ครับไปญี่ปุ่น
<laughs> ไปสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามชมมาถึงตอนสุดท้ายนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เจอกันครับบ๊ายบาย
ไปครับ
ว่ารอเธออยู่ตรงนี้มาจริงหรือว่าไม่หยอกถ้าเธอคิดจะมาหลอก เดี๋ยวเธอได้เจอดี ก็มาดิครับรอเธอจะพอดีก็มาสิค้ารอเธออยู่ตรงนี้เข้ามาได้ฉันจะกอดจะรักเธอไปตลอด ตลอดชีวิตก็มาเด